ย่อนหมักอือ้อแต่ก็หักพักสบายดีพี่น้องเฮลโหลแล้วเป็นอยังแล้ว,ลว <c oughs> เป็นอยังเออมันนอนเกือกทีโ่โตแก่เมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเก็บผักเราไปเฮ็ดสุบผักกินทุกคนถังแหลกของสองเฮาพี่น้องไม่ยากกว่าผักในสวนมีหลายนผะักมาพี่เขาเอาไปสุกมีหลายอย่างเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเก็บผักบป่งอ่าย่อนหมักอื้อย่อนหมักปัว จมชุบได้่ไหมเนี่ยเอ,อ, again, อ,อ,อ, so sprechen, อาไปหินเลยสุดจะร้ายเขาจะเอาไปเบกับักเหอนกัปห่นสุดี่แต่ก็พักบ่วงพักรวมเหมือนไ้พี่น้องเอาไปสุกกินแบบใส่ในงานดิได้พักในสวนนะโหงามบดเลยงามไม่ดีอันนี้ก็กล้องเป็นหมาหมักพมักยังแม่เออกะมวงแล้วก็เป็นใตัะม่วงแต่ว่าใบมังแก้งงเสุก อ่ามะแป้งหนใหญ่เด้นี่มสุกแล้วลองเบิ่งข้าวบ้องให้งามบ่นีป๊าหยังมักบวเาจะไปสุก่กันเลยงนี่ก็เอาพี่น้องเอาบดเอาบดเอาบดประกามันนะคนอืมหมดงามแดงครบเนาะนี่งามแดงครบเฮาอันนี้นี่ อน,นี้ก็สุบแต่อากาศมันน้อนร้อนถ้าเสียอาการมันเห็นขา้าวจอหนึ่งนะข้าวจอหนึ่งนะอ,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 อย่างบอย่าบวบหนึ่งร่วมกัน,น,นเอาุบใส่กันเลยสแสบแาาต่มกิ้นบนก็บงนี้ก็หวบักเนี่ยต่วัยันย่บวบเลยกเนี่ ด uh, ึงกันเลยเปลี่ยนที่ดองเ้ยงามเลยมันจะหยอนอ่อนอ่ตนี้เป็นไนะฮะ้ังคางขานอ่างเราเด็ดมันมันขึ้นเอาแต่รำมันยังเป็นิตนปลาไมันเป็นอันมาคือสงามั ก็จะเดรร่อยสวงามใครนไมีหมานนอกมากระตเอะไรดีหอกงสรุปหรอสิสุบผักอย่างี้อันเด้ขันด ย่อนมักอื้มักปูอบเลยกับผักบุ้งคือคือกับบ่อนมันซ้ำมันลันหันนาเนี่ยมันคลอยคลอยไงคือว่าใส่มักบบบอยากหมื่นหยักหมื่นมั้งเอาแต่ใดก่อนต้นนี้บ่หยักผักบุ้งเก่าพี่น้องจะฝนเจียดฉุดสุดฉุดได้อ่าหย่อนหัวพี่แท๊คที่สุบสุดได้แล้วทุกคนเลยบมเคยเห็ดกระเถือกแต่ว่าอยากกิน เห็นพี่น้องคอมเมนต์บอกว่าสลัดเห็ดซุปพักให้เบิกเนี่ยจัดไปทุกคนข่อยก็บ่เคยกินพี่น้องเอ้ยเคยกินแต่ก้อยเลยฉุบหนึ่งบ่เคยก้อยนะแต่ยังหน่อยนั่นไปห้องเฮียนบ่มีเรากินอะไรแม่ก้อยผักบุ้งแซมไปแดกกับขัวกินแซ่บอยู่เลยแต่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินโดนแล้วก้อยเหียนโบเคยกินนะเคยกินว่ามันเป็นผิวใช่เอาไหม จะทำไม่ใช่หนาก่อนอยากกินเลยอยากยันเนาเลยอยากติโยตังอยากกินอ่อนๆได้เนาะแมงวันด้วยแมงผึืงมาต่อกังคู่ชิวยตรงประเด็นเลยบอกคำตอบนี่ทุกคนได้แล้วได้สองอย่างเดี๋ยวเราจะไปเห็ดสุกพักนะพ่อแบบว่าลีเกตตื่นพักนมัลายอยู่แต่ว่าเอาไปหน่งมันโย แตงซุกเหนาอยู here, here then, mm ่นี่ตัวนี้มันสิเน่าแล้วนี่นี่ลายมาเอาตัวนี้หมดเจาะแล้วนี่หมดเจาะแล้วตัวนี้ป้าเหนาแล้วเรื่องเอาเนาะเอาคำว่าแล้วเหนาไม่ใช่ก็เป็นหมากไวทันที่ซุกจะเป็นตอนใดเด่นเนี่ยมันแตกว่ายันนี้เส้นอะไร เงินอยู่ใกล้ใกล้แต่ว่าวินเอาใจพักตัางเหตุแต่มันยากเอาไปไหว้ก่อนไปเอาไปไหว้ก่อนบอกเงินเดพี่น้องพักในสวนเนาะบักหลายนี่มันมีหลายอย่างแรงยอดหมักอื้อหมักบวบหักบงหักกระเฉดมักสลีดหมักสไลมักอ่าก็หลายอย่างปลูกใส่กันเลยดินเทียนเอามาทมยามแหลงอันเี่ปลูกยังกระงามเพราะว่ามันเป็นดินดอกจอก แนวมักแตงหน,นึ่งสองสามบ้านยอดผักบุกยังอยู่ทุกคน ต้นเนีนี่พัวงงามงามต้นผัวผัวงามๆาปทุกคนพอแหละกินอ่ะ เล่นหนังไล่ก่ไเด้ทุกคนหนังไล่เน่อีเลี้ยมแต่บงหมาบเปียกเลตนเปนได้ย่ม้ไหมมันชงหนังซื่อประกันปวดมากปวดแรมาแม่หลังตีกันจกเล่นหนัง ลุกเหลืองมันไปแล้วมันอิ้พักเปนเหี่ยวหมดเลยไปนะมาหอดนามากับสายฝนพี่น้องกระไดยังกินตกน้าท่านยังจมเขาวิบ้าดูอุลิซองบัวเมียหรอซูมโฟกัสปลาโฟซูมฝนห่อน้ำไปแล้วนี้นะซูมเม็ดฝน ก็ชุ่มเม็ดพ้นนะลายๆอย่าขึ้นหนังมาะวัดหน้าแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะเอาผักออกจากขู่ก็ผักก็ไล่ลายว่ันเสียพักบ่กมาตืิมเพราะว่าถ้าหนึ่งกว่ามันเบิด์ตเฉยไปจากเนาะมันหยุบประมาณเบิดบอกผิดจะห้จะใบใบมันจะซ้ำกินหน่อยพี่น้องผักกล้ามนดิยังผอมเลยก็ เอาว่าพี่เอาวาลดเขาเก่งวะพี่เลยทำพเลยก็ได้ร้อยล้านเราไปตองกล่วยมาให้ทำไม่ได้หรอร้านก็เป็นบริการดีแองใบมันบปเอาเนาะมันบอร์เบเราไปแห้เขาก่งตัน้ำใหม่เลยแกงงชัน้ำใหม่ารกับบอรบใ่าเสียแต่กัรหลอกกามันออกก่อนให้งวกินจ้ะไปงว เนีย่ยจะวางงวนี่มักขนาดเป็นแม่มาให้งวกินใบบมักเออโบ้เผาออกมากระย่างมันจะกินยอดพักเขาหลอกก่อนพี่น้องนี่คำว่าหลอกนั้นมันเป็นคนอันยอดหมักอือ้อนเท่านั้นขั้นวันลวกกินนะเขาบ่ค่อยหมกักภานในมันน่ะมันแยกแย่เนาะทำหรับเผาเลยรู้สึกว่ามันแย่หลายกลัวแล้วเอาอันกินนะแต่ว่าอันกานมันว่านเทศ่สาแปะออกมาเลยเอายอดอ่อนมันยังวันเราไปเก็บเอาหอกบุ๋มอยู่สวนแม่ระวังงามงาม ลวงลายจะร้อยสิกินเบิดจีบ๊อบเคยเห็ดจรกเต๋อเมนูสุกผักผู้ใดเคยเห็ดกับคอมเมนต์แนะนำเลยพี่น้องแต่ว่าแต่ละพื้นที่อธิษฐ์ก็คือกันเลยทุกคนผักกะมันมีหลายแบบแต่ว่าเมื่อน,นี้เขาสิบบทสุกแต่ผักเขาสิใส่เห็ดน้ำกันมีเห็ดปวกขึ้สิดีเนาะหลอกไปเขาสิหลอกก่อนอันนี้มันออกพี่น้นองขนมันเบิ่งเขอ,เอนยังก่อนกลางมัน,มมนว่าเอาไหว้ให้ข้าแนา่เลยปงวบนเตียงเอาไว้ให้ไก่ หวานขนาดเป็นหย่อนนี่มั้ง่นในตกช่วงพ่นเสาตกคือสีแมนนั่นเฮ็ดออกเนาะก็การที่ละงกออกได้สิท่ทำกันควายกันแล้วดำนาบนแถวช่วงดำนากับบัวอกอกเฮ็ดละงกก็ได้ได้กินอยอะเห็นแต่เ้าจะสุบกินเป็นตาเสียบก็เลยว,ว่าพ,พี่น้องคอมเมนต์แนละ้วสลัดสุบพักให้เบิ่งนเน่เมื่อน,นี้ก็เลยว,ว่าชิลองซี่มือตะขอเบิง่งเอาเฮ็ดใส่น้ำได้เล้วนะใส่ในงาแล้วก็ใส่เห็ดน้ำเสียบเอง จมาจังไปเก็บเอา,ยเาอยู่ไปบ,บ่งดีกว่าสีาพ่อบอกเขาบ่งเขาบ่งกันเลคนคนสิบแหล่ะ่เนาะน่มันแหล่พอก็ยังอาวต่พักกันามาหลอกอยู่เตียงนาทุกคน,น,นข้าเที่ยวนานดาะว่าข้าวดได้ดิหน้าไก่กันขาจ่างคนขนาาจ่างวันแนดะแบบวันลาแบบนี้จ่างวันแสดงช่าองอร่อยเขาช่งร่อยเล ลืมถามเขาว่าจ้างเขาได้ดำมากจากหูเดี๋ยวเมื่อวานเขาจา้างหลามมันต้องถือกินเน่ยจ่างอีไปบอฮะสิไปบอกจังหวะยู่หน้าแข็งแบบนี้เขาปฏิเสธได้บ่กพ้นมา <laughs> เออขามาดนกพ้นมาอีกแล้วทุกคนเด็ดแล้วแล้วพี่นอ้องไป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 เม่ต้องไปแล้วนะอะไรง่วกินมาแลมไปเด้อแลมพนต้องำแลม คนนะตกมือนี่นะสามเถื่อแล้วมันยังบวแห้งอยู่ตกมาพี่น้องเด็ดพักกับ่แล้วสำหรับทุกคนคนใหม่อีกแล้วหักแม่มันมีแต่ปลาทั้งผลบดพอ มันแหลมไปแล้วคนแกน้อยเล่นกระหมมาเร็วๆๆๆเร็วเร็วเข้าไปหลังไปแท้กคนหลัลๆๆง ผิกกันพี่น้องกับหัวผักบัวพักเทียมตำป่นแสถูกพักขางหมอลวกเฮ็ดกับตุกพักเมื่อนี้ยสิหลวกเอาบระเด็นหนึ่งขั้นหนึ่งมันจะใช้เวลาดนเนึงยกไปก่อนกินไงบ่ทั้งเพื่อนเขกินข้าวถ่าเลยจะกินเบอร์เดอร์แกงกน้ำใหม่แล้จบไว้ในจบแลเลือดแต่แกงกน้ำใหม่ก็ได้พวกกินยังดบกนี่พี่น้องเขามีเห็ดอันนี้ เหลือมเยอะเหลือมอแล้วเลี่เอามีเห็ดออรินจิทุกคนทาสิมันลวกก่อนอืถึงเยว่้ลวกเก็ดก่อนพี่น้องาเสียเอาไปป็นสุกครับอืมแม่แม่พี่น้องกินของเขาบอกเหลือมตาดิเ็ดก่อนจังนำจังสุกจะลอยขางอพี่น้องรร้งก okay. Oh. แดปานเขาเดี๋ยวสิโลกพักก่อนมัน้เอาออกมกอือม้วนอนาคตเขาต้องเดทอีกแค่นึงเนาะโอเคเดี๋ยวชิใส่พักลงไปกคนหยาดมากบบเลยระบบวบไปลืเลย บิร์กมีเลย็คนใหม่เรตักเจ้าคนใหม่เรตักคนใหม่เรัมดีด็ดหลายคนแกเด็ดเด็ดเพราะแ่นฝนดอกทุกคนลมลมกล พ่อเราเป็นน้องผักสุกเลรวีสีงามเลยเอาประมาณนี้เนาะต้ำเกลือสุกต้เกลือสุกเรเตียมเริชิ นี่พี่นองพักที่เอาหลวกมาคนกับเบืองหินแตักมพริกกับปันสไลอ์ต่ำในางานพี่นิ้นำปลาแดกก่อนสูตรท่าน้ำปลาแดกกัำเลยทุกคน น,นัวนะทุกคนในงาพี่น้องปะกดตำเหลกกันได้กันแน่นอะเอาไปพบคุ้นขี้เลื่าเหล็กเหลกทั่วเหล็กกันแน่นาะอันนี้ฐาในงาคุณทุกคนเสร็จตำตาน้ำพี่น้องเพื่อลดสัดสูบซาลับดัดแปลงพี่น้อยเข้าว่ะ ปรุงรสชารไม่เข้ากันมันบ่มีสูตรตายตัวพี่น้องปรุงกันเลยจางเค็มเผ็ดใส่กระดาได้เบ,บิดแต่ว่าัานใส่ดีนะใส่ทงมือแหละขยำเต็นจังเงข,ข้ากัานอันนี้จะกระลุนก่อนจะเป็นตัวตแสบเปลี่ยวแล้วทุกคนใส่ขิงนะหอ,งห,อหอมพี่น้องตามด้วยในงาพร้อมแน่นอนเป็นว้าวเป็นตัวแสบแป๊วจะขยำจริงครับอือหอมรีซอเโต พักผงเนะมันสีสับเนาะแต่ว่าพักอันอื่นนะสีมันยังเขียวสดกินต่อเลยนี่ยำผักสูตรสลัดยำอยู่อีกยังแบบนี้นะสุปใส่เห็ดน้ำสูตรดัดแปรย์ต้นตำลับเขาจะใส่แต่ผักแต่ว่าต้นสับต้นต้นโบตำลับสลัดก็สลัด เจอได้นน่เข้าใส่ในถัวดินแร่อเ่าคะาบใส่ต่ำแกงใหม่อันนี้สุดยอดเลาแก่แกงป่า กินเบดอืมบนันซีซีมันสุกป่ะมาเดินไนอนเด้อดื่มดีก่อาด้วยทุกคนใส่ไม่ถือกูเปล หเงานหอมจับเลยม่หางาม่เด้อมาเด้อแม่มาเด้อแม่กินเกียวนี่เนไมันงามมียาลงามมันหอมงาล่ะพี่น้องจักเสียบหัเสียบหูแต่ากงไม่ถูก

ยังไม่เลไม่ได้พี่น้องด้วกินสุกพักด้วทุกคนโบแมนสุกแบบต้มเลยสุกแบบอมันสิคไข่ยขออกคือแบบห้าต้าัมุ่งกับโบแมนสิออกแบบย่ำกับโบแมนก่อยโบแมนสรุปแลวคือสุกพักแล้วยัง้องน้ำนะทกิ้บังัม มันแสบน้นในงานเนาะกับอันขิงหอมมัน,นตัวนี้เตรียมจานเลยถักวะถ้ากินหลอบนีมันต้องมีหลอบน้าเขาป่ะเลยแสบใช่ไหมมันหว,วานๆแลออกออก้วค้ามันกินอยากทำเอาใส่ใหม่อันนี้นะขีปปะบบดกด็เป็นระวงดักเขาแบบมันเซ็งเลยคืเราได้กินใหม่หักจบแล้วครับรเดี๋ยววันเดียวเป็น,นอะไรคือคำใหญ่เลย ที่บ่เป็น hôm nay เอา

ช้าเนี่ยเขาบังผ้ลายดีรอนได้ใส่อะไรกับมาะทำไมแคั้นะมันน้มะแ่ลมเทียว